ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอฝ้ายนะคะ ตอนนี้ประจำอยู่ที่กังนัมสาขานครปฐมนะคะ
อ่าถามคุณหมอนิดนึงดีกว่าว่าที่นครปฐมเนี่ยมีเครื่อง Ultraformer ไหม
ที่สาขาเราอ่ะมี Ultraformer เราก็จะเป็น Ultraformer รุ่น สาม
อ่
อืม
อ่า
า
ส่วนมากลูกค้าที่มาทำอะค่ะ ก็คือคนที่แบบอยากใช้หน้าต่อได้เลย ไม่เข็มไม่แบบไม่เจ็บอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบไม่บวมไม่ช้ำหลังทำสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ
ก็คือเห็นผลเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำหรือว่ายังไงคะ
หลังทำก็คือเห็นผลเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ
อ่า
ใช่อาจจะต้องรอนิดนึงถ้าแบบอยากเห็นผล
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเขาเต็มที่
walk in เข้าไปหาหมอฟ้าได้เลยใช่ไหม
Walk in ได้เลย Request ได้เลย
แต่ดูหน่อยเออ
สุดท้ายก็ book ดีกว่าเนอะ
ใช
book เข้ามาได้เลยค่ะ
่ บุกเข้ามาบุกเข้ามาได้เลยนะคะ
<laughs> ไม่ต้อง book
บุกค่ะ
โอเค
บุกคุณหมอฝ้ายนะคะก็พูดถึงเครื่อง Ultraformer สาม ไปแล้ว
อ่าเราเป็นสาวฝั่งทรีฝั่งนี้
อ่าฝั่งนครปฐมนะคะ
ที่สาขาพัทยานะคะ ก็จะเป็นตัว เอ็ม พี ที นี่แหละ เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะเครื่องเขาอ่ะ เอ็ม พี ที ก็คือ Micro Pulse Technology คือหนึ่ง dot ของ เอ็ม พี ที ที่ลงไปอะค่ะ จะมากกว่าตัวรุ่น สาม ประมาณ สี่ร้อยสิบเจ็ด จุดเลย ซึ่งรุ่น สาม มันจะได้แค่ สิบเจ็ด จุด ข้อดีคือยิงยกได้ดีกว่านะ อย่างที่สองก็คือเร็วกว่า
อืม
เจ็บน้อยกว่า
อืม
แล้วก็อีกอย่างเขาจะมีตัว
อืม
Ultra Booster ตัวหัวกลมนี้มาให้ ก็ในช่วยเรื่อง Skin Quality ด้วย ได้งานผิวด้วย
อืม ก็คือยกดีทั้งคู่
ใช่ใช่ใช่
ยกดีทั้งคู่